Chill Funky Remix.
ฉันพูด
น้องด้วยนี้เรื่องช่องTararat Sriurai .com ค่ะเดี๋ยวนะหันกล้องให้ดีก่อนนะคะ ได้ นี่ถ่ายนี่นิดนึง หน้าไม่โฟกัสเลย <laughs> โฟกัสแล้วนี่ มีเอ็มบอลไหมคะ ถ้าพี่หน่อยอยากรู้ จากตัวหนู ก็ลองทดสอบสิ ที่รักจ๋า <laughs> อันนี้พี่ลองถ่ายคลิป วันนี้พี่ลองจะมารีวิว กระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะ ที่ได้ตั้งแต่ม.6 เทอม1นะตอนนี้ออนไลน์นะคะ ว่าได้ช่วงวันแม่แห่งชาตินะ ดูสภาพมีโซมไหมเพื่อนๆยังไม่ได้ซักเลยดูดิคราบแป้ง เกาะเลยเห็นป่ะสีออก คราบแป้ง นี่เนาะแป้งตลับเนาะ ไปง่ายเดี๋ยวให้รีวิวของที่เรามีในกระเป๋านี้นะ แยกมาให้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างยังมีที่ติดหรือจะมีอะไรบ้างเนาะ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้นะอันนี้ อ้าวหน้ามืดอะ <laughs> เดี๋ยวพี่ออน จะเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือ อธิบายให้ก่อนนะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงก็คือ จะย้อมสีผมเป็นสีตาอ่อนแล้วก็ จะให้มีผมหน้ามาเหมือนสาวญี่ปุ่นไปเลยพี่ออนเริ่มผมยาวแล้วเพราะว่า ปีนี้พี่ออนจะอายุ19แล้วนะมาอวยพรให้กันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็พี่หนูอย่าลืมซื้อของมาให้หนูด้วย พี่หนูเคยบอกหนูดีถ้าหนูเรียนจบอยากได้อะไรก็บอก ใช่ไหม ตาบ้า รีวิวเลยมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวรีวิว ที่หยิบมาใกล้ๆก่อน โอ้เละตุ้มเป๊ะแหละ กิฟ นี่ กิฟคิตตี้นะอันนี้ไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวกลัวไม่สวย นี่เป็นไง เป็นทาครีมไปแล้วทา สกินแคร์ไปตอนเช้าไปแล้วนะคะ หน้าขาวถ่ายเหมือนเดิมเนาะ นี่แบบนี้นะมีอยู่2อัน นี่ซื้อมา เดี๋ยวรีวิวอันนี้ก่อน น้ำเนี่ย น้ำหอมนะเพื่อนเนี่ยน้ำหอมซื้อจากเซเว่นนะเพื่อน ดูนี่ดูการใช้ ตั้งแต่ตอนไปตากแล้วเนี่ย ซื้อจาก ต่างจังหวัดมา นี่เห็นไหมเพื่อน ของเป็นตัวนะของญี่ปุ่นไม่รู้แต่ไม่รู้มันรูปพีชด้วยนะ แล้วไม่ใช่โมจิอะ เนาะ ถ้าไม่ใช่บอกหน่อยนี่เป็นยี่ห้ออะไรช่วยบอกหน่อยแนะนำให้หน่อยนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะ นี่ นี่ แป๊บนึงนะ นี่ ลิปสติกที่มีเท่านี้นะกับหัวหางเงี้ย นี่แบบนี้นะเพื่อนนี่ เยอะมากรีวิวให้หมดแล้ว แล้วก็แป้งนี้ที่สั่งมา จากหลายปีแล้วล่ะตั้งแต่มัน ช่วงมัน เริ่มขึ้นม.4 อ่ะแต่ก็ใช้ดีอยู่นะแบบปิดเนียนได้เหมือนกัน อันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะที่จากเซเว่นเหมือนกันนั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวถ้ามันมีได้ซื้อใหม่ก็ค่อยรีวิวให้ดูนะอันนี้ก็ดูหัน อันนี้เป็นของตาคริสต์มาสนะ ไม่รู้เป็นแบรนด์อะไรเนาะก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่ใช้ดีเหมือนกันขาวปิดเนียนมากกัน เหงื่อกันได้ด้วย แล้วก็เป็น ที่ทาให้แก้มแบบชมพูเนาะแต่ อันเนี้ยมันทาได้ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยทาตรง แก้มเราได้ หน่อยนึงแต่ ทาใต้ตาได้ด้วยแต่อย่าทาเยอะเดี๋ยวไม่สวย แล้วก็กระจกไข่พกพา นี่ ก็แป้งกระป๋อง เล็กๆกินกลิ่นซากุระนะคะแล้วก็มีข้อนี้นะ นี่ย้ำผมนี่ จะจบคลิปแล้วไปเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคนด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่นะคะ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรให้คอมเมนต์บอกนะคะเดี๋ยวรอการเปลี่ยนแปลง เราอายุ19 ปีแล้วนะ พี่หน่อยอย่าลืมซื้อของขวัญให้หนูด้วยนะบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะคะ Good night.